แอนนาโพสต์ทันทีหลังกระติกรับสารภาพให้การเท็จคดีแตงโม ความคืบหน้าล่าสุดคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยวันนี้เมื่อเวลา 15.30 น.กระติกเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวแตงโมเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาให้การเท็จในคดีแตงโมนิดาโดยมีนายสิระเจนจาคะอดีตสสกทมเดินทางมาด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่ากระติกให้การรับสารภาพแล้วว่าให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริงแต่ไม่บอกรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องในสำนวนทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไป ล่าสุดแอนนาหนึ่งในเพื่อนสนิทแตงโมออกมาเคลื่อนไหวทันทีว่า แล้ววันแรกที่เล่ามาทั้งหมดคืออะไรเธอปล่อยเขาไว้ตรงนั้นได้ยังไงเธอพาเพื่อนฉันไปและเธอก็กลับมาฟ้องฉันโอเคใจเธอได้มากฉันเชื่อในนรกสวรรค์และจะรอดูวันนั้นที่พระเจ้าพิพากษา